ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดวงชะตาของท่านในเดือน สิงหาคม 2568 นะครับเดือนที่ดาวอาทิตย์ ย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็ทับลัคนาราศีสิงห์เป็นที่เรียบร้อย นะครับยังไปได้ตำแหน่งพิเศษนะครับทางโหราศาสตร์พระไตรฮินดูเขาเรียกปัญจมหาบุรุษโยค นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับในเดือนสิงหาคม 1-5 ช่วงนี้เปิดมาสิงหาคม 1-5 นี่มีแพลนอยากจะทำโน่นทำนี่อะไรไม่รู้หลายอย่างเยอะแยะไปหมด 6-10 มีโอกาสจะได้เดินทาง นะครับอาจจะเป็นการเดินทางเพราะงาน เดินทางท่องเที่ยวหรืออะไรเนี่ยแหละอยู่ในตรงนี้แหละนะครับมีโอกาสที่จะเป็นลักษณะนั้นแล้วก็11จนถึง15 16ถึง20ช่วงเนี้ยมีอุปสรรค ติดขัดอารมณ์ไม่ดีทำอะไรก็ติดติดขัดขัดนะย้ำนะ11ถึง15 16ถึง20ช่วงเนี้ย นะครับแล้วก็จะมีปัญหาจุกจิกหงุดหงิดง่ายอารมณ์ไม่ดีนะครับบริวารก็พูดอะไรแล้วก็ไม่ค่อยฟัง บริหารงานก็ติดติดขัดขัดเรื่องบริวารแล้วพอ21จนถึง25ช่วงนั้นการงานมีความสำเร็จดีมากการงาน คือพูดง่ายๆอ่ะแบบว่า ทำอะไรก็คล่องตัวไปหมดหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคนรอบข้างก็เห็นดีเห็นงามกับเราสำคัญนะทำอะไรถ้ามันได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างเนี่ยมันมีโอกาสสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็26จนถึง31ช่วงนั้นการงานดีมาก ติดต่ออะไรก็ได้ผลแฮปปี้มีความสุขงานก็เข้าที่หลายอย่างมีความสำเร็จดีมาก นะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นอกจากดาวอาทิตย์ที่มาทับลัคนาของคุณได้เกษตราธิบดีและเป็นปัญจมหาบุรุษโยคแล้ว ดาวพุธอีกดวงหนึ่งซึ่งที่จะมาทับลัคนาราศีสิงห์ในช่วงปลายเดือนไปได้มหาจักรแล้วก็ราชาโชคด้วยช่วงนั้นโอ้ยนะครับช่วงจากง่ายๆเลยจากวันที่21จนถึง31เนี่ย ทำอะไรก็ง่ายไปหมดทำอะไรก็เหมือนกับมีอะไรคอยทำให้มันเข้าที่เข้าทางได้แบบเราไม่ต้องไปเหนื่อยเยอะ เนี่ยคือนัยยะสำคัญของการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์ตามระบบโคจรของดวงดาวในช่วงเดือนสิงหาคม ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับมันอย่างนี้ดาวเสาร์มันถอยหลังมาแล้วก็มาทับกับราหูเป็นคู่มิตรใหญ่ไปอยู่ในเรือนปัตตานี ใครที่คบกันอยู่นะครับแล้วก็ คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับความสัมพันธ์มันจะทำให้เหมือนกับว่าผมสรุปอย่างนี้ดีกว่าเอาง่ายๆเลยนะถ้าใครคบหากันอยู่ นะครับแล้วก็ มีความสัมพันธ์ต่อกันลึกซึ้ง ดูให้ดีนะครับ นะฮะบางคนเนี่ย อาจจะตั้งท้องได้ นะครับหรือคุณผู้หญิงคุณผู้ชายอาจจะไป ทำสุภาพสตรีเขาท้องได้เหมือนกันนะฮะในช่วงนั้นนะฟังชัดๆเลยนะแล้วก็ คนที่ กำลังเริ่มคบหากันอยู่มันจะสัมพันธ์กันรวดเร็ว นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยกับชาวลัคนาราศีสิงห์ส่วนคนที่ยังโสดอยู่มีโอกาสจะมีความรักเข้ามาแต่เป็นความรักในแบบเขาเรียกว่ามันมาแบบ รวดเร็วอะมาแบบไม่ทันตั้งตัว มาแบบปุบปุบปับปับเอาชอบกันแล้วเอา คือไม่ทันได้คิดเยอะเลยนี่คือชาวลัคนาราศีสิงห์เลยไปดูให้ดีก็แล้วกันผมพยากรณ์ให้ฟังล่วงหน้าเลย นะแต่ช่วงที่มีปัญหาก็มีปัญหานะในช่วงประมาณวันที่16ถึง20ช่วงนั้นพยายาม เขาเรียกว่าบริหารอารมณ์ตัวเองให้ดีไม่เช่นนั้นแล้วมันจะจุกจิกหงุดหงิดกันง่ายมากนะครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีนะคิดสิ่งใดประการใดสำเร็จได้ดังใจทุกประการอย่าลืมติดตามดูดวงดีบายทีวี ไว้ในทุกช่องทางและก็ทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงไปก่อนนะสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล